สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับฟุก KR Smart Car นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นก่อน Smart Cab นะครับผมเป็นรถปี 07 นะครับ cab มันจะยังเปิดไม่ได้แต่ว่าฝากระโปรงด้านหน้านะครับมันจะมีเป็นจมูก ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะรุ่นนี้นะครับอินเตอร์มันจะอยู่ด้านบน จะมีจมูกนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับเป็นระบบเทอร์โบแปรผันนะครับ VN Turbo เรื่องอัตราเร่งแซงอะไรก็มาแบบปื๊ดป๊าดเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น E นะครับผมรุ่น E ก็จะมี ระบบเบรก ABS นะครับแต่ว่าจะยังไม่มี Airbag นะครับสำหรับโฉมนี้ ก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟ ประมาณนี้นะครับสำหรับ หน้ามันก็จะเหมือนกับ Smart Cab นะครับผมแต่ว่า cab มันยังเปิดไม่ได้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยว ในโคมสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์ด้านล่าง แล้วมาเป็นล้อนะครับผมยางนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนเองนะครับผมก็ พร้อมใช้นะครับสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัว Prerunner ขอบ17 นิ้วนะครับผมยาง265 65นะครับ ก็พร้อมใช้งาน ครับออกไปลูกค้าก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมมาถึงด้านข้างนะครับกระจกมองข้างตรงนี้นะครับก็จะชุบโครเมียมนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับมือเปิดนะครับมาถึงมือเปิดด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นมือเปิดชุบโครเมียมนะครับผมแล้วก็จะมีที่ครอบมือเปิด ก็ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมส่วน ตรงคิ้วกันศาสตร์ตรงนี้นะครับผมก็ คือที่เรานะครับก็ยังไม่ได้มีนะครับแต่ถ้าลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับเพราะลูกค้าบางท่านก็ให้ที่เราเอาออกให้แล้วก็ขัดให้นะครับผมแต่ลูกค้าบางท่านก็อยากถ้าจะเอาด้วยก็ ที่เรามีนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้นะครับก็มาคุยกันได้เลย ก็คันนี้นะครับผมก็ได้รถสวยนะครับรถสวยรถเดิมนะครับผมรถปี 07 ใช้ว่าสภาพจะแย่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สีนี่ยังบางๆอยู่เลยนะครับ ก็ลองมาดูรถตัวจริงได้นะครับผมก็จะมารีวิวกันคร่าวๆนะครับสำหรับในช่อง YouTube ของเรานะครับผมก็ ยังไงนะครับก็รบกวนลูกค้านะครับถ้าเข้ามาดูแล้วนะครับก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เรานิดนึงนะครับหรือว่าต้องการแบบลูกค้ามีความรู้อะไรที่มากกว่าผมนะครับหรือว่าต้องการให้รีวิวจุดไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับหรือว่า รู้จักแบบลูกค้าแบบมีความรู้ตรงนั้นมันต้องแบบนี้นะตรงนี้มันต้องแบบนั้นนะลูกค้าก็คอมเมนต์มาคุยมาบอกผมได้เลยนะครับผมเพราะบางอย่างผมอาจจะรู้ไม่ถึงหรือว่ารู้ไม่ลึกขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังนะครับก็จะมีกันชนนะครับเป็นกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว E นะครับ Vigo ก็คือเป็นไฟธรรมดานะครับจะไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ดูตามช่วงล่างนะครับผม ก็ยังถือว่าใหม่นะครับ ท่อยังไม่เป็นสนิมเลยนะครับผมก็มั่นใจได้เลยว่ารถมันก็ ไม่ที่เรานะครับคือมันไม่มีน้ำท่วม หรือว่าอะไรมาอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าของพวกนี้นะครับบางทีมันก็อาจจะเปลี่ยนกันได้หรือว่าอะไรได้นะครับแต่คือที่เราการันตีได้เลยนะครับว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำมันแต่อย่างใดนะครับผม ก็มาถึงภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่า มันจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับผม นะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับก็ ภายในนะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสีครีมนะครับประตูก็แผงประตูสีครีมนะครับมีคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับสีเทาแต่กับสีครีม ก็ประมาณนี้นะครับปรับแอร์นะครับเป็น manual นะครับปรับเองนะครับผม ก็รูปโฉมก็ดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ที่แจ้งไว้นะครับจะไม่มีระบบ ถุงลมนิรภัยนะครับสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่าจะมีเป็นเบรก ABS แทนนะครับก็นี่ก็เป็นเครื่องเล่นของมันนะครับของรถรุ่นนี้ก็ใส่แผ่น CD อะไรได้ฟังวิทยุ MP3 FM ตามปกตินะครับแล้วก็ของเดิมของมันก็จะมีแบบเครื่องเล่นเทป มาด้วยนะครับผมสำหรับ คนรุ่นเก่าๆนะครับที่ยังชอบฟังเทปอยู่นะครับ รุ่นแอร์ตรงนี้ก็เป็นที่จุดบุหรี่นะครับ จุดบุหรี่ได้นะครับผม หรือว่า เอา มาเสียบแบบจะทำเป็นที่ชาร์จแบตหรือเสียบ กล้องก็ได้นะครับฝั่งนี้ก็มีอีกด้านหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับตัวนี้ก็จะไล่ฝ้ากระจกหลังได้ ทางด้านหลังนะครับผมอาจจะดูทางด้านหลังนะครับ ก็ต้องพับเบาะนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันยังไม่ใช่ smart cab นะครับ cab มันจะยังเปิดไม่ได้นั่นเอง ข้างหลังก็คือแบบกว้างนะครับผมสำหรับวีโก้นี่คือกว้างนะครับ ได้รถเดิมๆเลย ไม่มีการตกแต่งอะไรมาเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันทางเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม ไปเลยครับ อ๋อแล้วก็จะดูเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่านะครับ ว่ารถปี 07 นั้นจะวิ่งน้อยขนาดไหน จะให้ตากล้องพาไปดูเลขไมล์กันใกล้ๆเลยนะครับ ก็เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งอยู่ 120,000นะครับ วิ่งอยู่ 120,000ถ้าเลขกลมๆปัดเศษขึ้นไปก็ตีไป 130,000นะครับ แต่มันยังไม่ถึงนะครับผมมันเพิ่งจะ200,000 เอ้ย125,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็รถปี 07 ถือว่า วิ่งน้อยมากเลยนะครับ เลขไมล์เท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันทางเครื่องยนต์นะครับ มาถึงเครื่องยนต์นะครับ ที่เราก็นี่เลย แบตเตอรี่เป็นใหม่เรียบร้อยนะครับ ส่วน โตโยต้านะครับผมตรงด้านนี้เลยนะครับ จุดสำคัญก็คือเพจนะครับ จะมีแผ่นเพจนะครับผมตรงนี้ก็ระบุปี ว่าเป็นรุ่นคศ07 รถปี 07 มา แท้แน่นอนนะครับผม ตามน็อตตามแก้มตามอะไรนะครับ ก็จะมีแบบมอกอะไรก็มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนคันนี้นะครับ พิเศษก็คือมันจะเป็นเครื่องยนต์ระบบเทอร์โบแปรผันนะครับ 3,000 ซีซีแต่ว่าไม่ได้กินน้ำมันมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นระบบ เครื่อง VN Turbo นะครับ เครื่อง VN Turbo ก็จะเป็นแบบเทอร์โบไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าแบบเป็นเทอร์โบธรรมดา ก็จะเป็นแบบตัวหอยธรรมดานะครับ แบบเทอร์โบทั่วๆไปนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็มีระบบเบรก ABS มาเรียบร้อย ส่วนเรื่องระบบของเหลวพวกอะไรนะครับ เราก็ ถ่ายให้ลูกค้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ไปเริ่มต้นเองได้เลย นะครับผมก็ <coughs> รีวิวกันให้ดูคร่าวๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการพลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมและคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ คลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ